แล้วเราก็เอาตัวโน้ตตัวสุดท้าย ไปแปะที่เปียโนชึบแบบนี้นะคะ อุ๊ย เกิดความลับขึ้นมา แฮ่ <laughs> สวัสดีทุกท่านเลยเอาวันนี้อยู่ใน Livetopia อีกแล้วนะคะอ่ะวันนี้เราก็จะมาทำการอัปเดตบ้านหลังใหม่ในเมืองนี้กัน สาเหตุที่พี่นิวเข้ามาเล่นในใน map นี้นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นแบบว่ามีการอัปเดตบ้านหลังใหม่อะไรแบบนี้นะคะ แล้ววันนี้นะมันก็ได้มีการอัปเดตบ้านหลังใหม่ด้วยแหละ น่าสนใจทีเดียวอ่ะไปดูกันเลย นี่นะคะมาที่บ้านวุ้ยบ้านหลังนี้นะคะ เฮ้ย วี ไอ พี เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องซื้อ วี ไอ พี ไหมเดี๋ยวดูก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวขอตั้งตรงนี้แล้วกันนะคะ อุ้ยไม่ต้อง วี ไอ พี อ๋อหรือหรือว่าเราซื้อ วี ไอ พี อยู่แล้วอ๋อเดี๋ยวนะงงเหมือนกันนะแป๊บนึงนะทุกคนนะเหมือนกับว่าบ้านหลังนี้มันมันก็ฟรีนะคะ ฟรีหรือเปล่า แต่ว่าทำไมมันขึ้นว่า วี ไอ พี ตรงนี้นะทุกคน หรือว่าพี่นิวเคยซื้อ วี ไอ พี ไปแล้วก็งงใจตัวเองเหมือนกันนะคะ ก่อนที่เราจะสงสัยไปมากกว่านี้ เรามาดูบ้านหลังนี้กันดีกว่า นี่ค่ะเดี๋ยวซูมให้ดูเลยนะคะ บ้านหลังนี้เป็นลักษณะบ้านแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นบ้านดนตรีนะคะ ออกแบบรูปทรงมาเหมือนกับว่าเป็นเอ่อเหมือนเปียโนไหมทุกคนนะทุกคนเห็นปะเนี่ยบ้านหลังนี้นะคะ แล้วก็มีเครื่องประดับเป็นกีตาร์นะคะ อยู่หน้าบ้านสวยงาม บ้านนี้คือเป็นบ้านนักดนตรีโดยแท้เลยนะคะ สวยอะสวยมากเลยทุกคน เอาล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรานะคะ เข้าไปกันอุ้ยอุ้ยคนนี้เปลี่ยนเป็นสีชมพูอะโหคนนี้เปลี่ยนเป็นสีชมพูได้แบบน่ารักมากเฮ้ยเดี๋ยวขอเปลี่ยนสีบ้างได้ไหมอะอยากเปลี่ยนสีอะทุกคนเดี๋ยวนะ ตรงนี้ปะเออ สีเขียวเหรอ สีส้ม สีอะไรดี สีชมพูเมื่อกี้ก็น่ารักนะคะ เอาสีออกแนวพาสเทลหน่อยไหมทุกคน พาสเทล พาสเทลเดี๋ยวนะ เอ่อ พาสเทลสีเขียวเป็นไง ลองดูนะคะ พาสเทลสีเขียว อันนี้คืออะไร อ๋อ นี่คือไฟบ้านนะ ไฟบ้าน โอเค ไฟบ้าน ไฟบ้านสีเหลือง มาดูกัน โอ้โห แจ่มโบ๊ะเป็นไง สุดยอด <laughs> เอ้ย สวยอยู่เด้อ ว่าไปอ่ะตอนนี้พี่นิวก็เปลี่ยนสีบ้านแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจในบ้านกันเลยดีกว่า เข้ามาเข้ามานะคะโหแค่แบบว่าหน้าบ้านก็ดูอลังการแล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้อันนี้คืออะไรแป๊บนึงนะ มีเสียงแบบว่าพอเราเหยียบไปจะมีเสียงเอ่อคล้ายๆเปียโนนะคะ เหมือนกับว่าเป็นการเล่นเปียโนโดยใช้เท้าเหยียบ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยสุดยอดออกใครมาบ้านเราเนี่ย เนี่ยพอเราเหยียบไปมันจะมีเสียงเปียโนนะทุกคนนะเฮ้ยเยี่ยมเลย เอามาดูตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้โอ้โหมีเจ้าสาวนะคะ เจ้าสาวเข้ามาในบ้านเรานะทุกคนนะเฮ้ยเหมือนกับว่าเรามาเจออะไรสักอย่างนะคะ item นิดนึงเป็น item ตัวโน้ตเพลงนะคะอ่ะเก็บใส่กระเป๋าไปก่อนแล้วกันนะนี่ค่ะเป็น item ตัวโน้ตเพลง มาดูตรงนี้กัน ตรงนี้ก็เหมือนกับว่าเอ่ออุ๊ยอะไรอะเป็นบันไดลงไปนะคะไหนดูซิอันนี้เหมือนกับว่าเป็นใต้ถุนบ้าน เรียกซะแบบโบราณเลยนะใต้ถุนบ้านนะคะ อ่ะประมาณนี้นะคะโอเคเดี๋ยวลองไต่ขึ้นไปเดี๋ยวเราเข้าไปในตัวบ้านดีกว่านะในตัวบ้านดูแบบดูสวยมากนะคะโอเคทีนี้เราก็เดินลงไปก็จะมีเสียงเปียโนตามนะคะมีไฟตามด้วยอ่ะเข้าบ้านไปโลดมาเลยโอ้ย โอ้ยทุกคนเก้าอี้น่ารักมากเก้าอี้น่ารักมากอ่ะดูดิเป็นแบบรูปกระต่ายรูปหมูรูปหมีนะคะลิ้นชักมีอะไรเปล่าลิ้นชักเปิดได้หมดเลยนะคะอย่างเท่นะประมาณนี้ ไฟเฟยเปิดปิดได้หมดนะคะแต่เปิดดีกว่านะทุกคนนะอ่ะเปิดนะเปิดโอเค อะไรนะ <laughs> ใครเข้ามาในบ้านเราอีกเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวโอเคมาดูตรงกลางบ้านนะคะอุ้ยตัวนี้มีตัวโน้ตอีกแล้วอะ เจอตัวโน้ตอีกแล้วนะคะโอ้แจ่มโบ๊ะนะคะมาดูในครัวกันในครัวก็เหมือนเดิมนะคะเหมือนกันทุกบ้านนะทุกคนเนี่ยค่ะก็จะมีแบบมีตรงมีเตาทำอาหารเหมือนกันหมดเลยมาดูตรงโซนทีวีกันดีกว่านะคะเปิดตู้ไปมีอะไรหรือเปล่า แบบว่าถ้าคลิกอะไรได้ก็คลิกไปนะในแบบนี้อย่างที่บอกนะคะในลิ้นชักไม่มีอะไรนะทุกคนนะโอเคมาดูด้านนี้กันนะคะ ด้านนี้ก็มีหนังสือมีกล่องอะไรสักอย่างนะคะหยิบจับเอ้ยอุ้ยต้นไม้แบบเป็นอะไรนะเป็นโคมไฟต้นไม้เหรอเนี่ยเปิดปิดไฟได้ด้วยนะคะอย่างเท่อะเปิดไว้ดีกว่าอ่ะอันนี้ก็คือห้องกลางบ้านนะก็จะเป็นห้องครัวแล้วก็ห้องรับแขกนะคะทุกคนมาดูตรงโซนนี้กันอ่าฮะโอ้โหตกแต่งได้สวยงามโอเค ขึ้นไปชั้นสองกันเลยนะตอนนี้เราขึ้นมาชั้นสองชั้นสองอุ้ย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 อะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ตรงนี้เหมือนกับว่าเป็นสัญลักษณ์อะไรอ๋อตัวโน้ตไงเนี่ยทุกคนเห็นปะเหมือนกับว่ามันให้เราใส่ตัวโน้ตเข้าไปปะที่เราเก็บได้อะเดี๋ยวขอลองใส่เข้าไปก่อนนะคะฟึบฮะอ๋อต้องถือคีย์ไว้นะแล้วก็แปะเข้าไปอ๋อนี่ไง แล้วก็แปะเข้าไปแบบนี้แต่ว่าเรายังขาดอีกสองตัวอีกสองตัวอยู่ไหนโอ้ยนี่ไงอีกตัวหนึ่งอยู่นี่โอ้โห อยู่ตรงนี้เลยนะคะเอาเอามาแปะดิเออนั่นแหละแต่ยังขาดอีกตัวหนึ่งนะคะคือตัวสุดท้ายมันมีสี่ตัวสามารถนั่งเล่นเปียโนได้ไหมอ่านั่งได้นะเตรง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 ไม่ใช่นี่เสียงระนาดนะคะโอเคมาดูตรงนี้กันโอ้โหห้องนี้สวยมากเลยนะเป็นห้องแบบ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเหมือนเป็นคาเฟ่อ่ะทุกคนนะแบบมีนักดนตรีมานั่งเล่นเปียโนแล้วก็มีคนมานั่งชิลๆนะคะอยู่ตรงเก้าอี้ตรงนี้นะคะประมาณนี้เอามีไมค์ด้วย <laughs> พกไมค์มาด้วยนะคะสงสัยว่าเป็นนักร้องนะคนนี้นะเดี๋ยวนะมันยังขาดอีกอันนึงอ่ะจะไปหาที่ไหนอ่ะทุกคนเอาไว้เดี๋ยวมีคนมาปล้นบ้านเราเหรออ่ะตรงนี้มีทางออกไปนะคะลองดูซิอ่ะลองดู อ่าออกไปออกไปออกไปอุ้ย มีขึ้นไปข้างบนนะคะเราลองขึ้นไปดูอ่าเอ้ยนี่มันอะไรเนี่ยเดี๋ยวบอกนะคือลานจอดเฮลิอุ้ยนี่ เจอแล้วเจอแล้วตัวโน้ตตัวสุดท้ายนะคะเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะสุดยอดสุดยอดโอเคงั้นเดี๋ยวเราเอ่อลงไปนะคะ ฟึบอ่ะทางนี้ทางนี้ใช่ไหม <laughs> จำทางลงไม่ได้อ่ะแล้วก็เข้าไปในนี้อ่า แล้วเราก็เอาตัวโน้ตตัวสุดท้ายไปแปะที่เปียโนชึบแบบนี้นะคะอุ้ย เกิดความลับขึ้นมา เนี่ยมีความลับขึ้นมานะคะ แจ่มเลยอ้าวทำไงล่ะ เราก็ต้องเข้าไปดิฟึบอ่า เข้ามาแล้วนะอุ้ย อุ้ย แบบนี้เลยเหรอ โอ้สุดยอด เฮ้ยทุกคนมันคืออะไรเนี่ย ข้างหน้าเรานะ อ๋อ มันเหมือนเป็นอารมณ์เหมือนด่าน obby นะคะ ใช่ไหม เหมือนกับว่าเข้ามาเล่นในด่าน obby อ่ะโหแต่ว่าตกแต่งแล้วก็ทำได้สวยมาก ทำได้น่ารักมากเลยนะคะ อันนี้คืออะไร เดี๋ยวนะ ขอดูหน่อยสิฟึบ โอ้เหมือนกับว่าเป็นแว่นตาที่สามารถมองเห็นได้ในที่มืดนะคะ แล้วก็ทำให้ที่ในสว่างนั้น เอ่อ แสงสว่างน้อยลงด้วย เป็นแว่นตาอินฟราเรดนะว่าไป <laughs> เนี่ย ถ้าไม่ใส่ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวนะ มีคอลเลกชันใหม่เหรอ เนี่ย โอ้เป็นรูปภาพนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวนะ นี่ไงเราได้คอลเลกชันมาใหม่นะคะ ทุกคน อ่า สะสมเป็นรูปภาพตัวนี้นะ เราเก็บได้แล้วเนี่ย เป็นรูปภาพนะคะ โอ้โห จะบอกว่าอีกเยอะเลยนะเนี่ยที่พี่นิวเนี่ยเก็บไม่ได้นะคะ พี่นิวเก็บได้แค่ตุ๊กตาแมวสองตัวแล้วก็รูปภาพรูปนี้ เนี่ยเราก็มีรูปภาพนี้ที่เห็นนะคะ อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจแล้ว อ่ะ เราต้องหาเก็บคอลเลกชันเยอะๆนะทุกคนนะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองกระโดดกันดูดีกว่านะคะ อ่ะ ลองกระโดดกันดู ฟึบ อ่ะ ไปเลยนะคะ ฟึบ แบบนี้นะ ฟึบ โอเค อันนี้คือไง ฟึบ อ๋อ นั่งไปเหรอ อ๋อ แล้วก็ไกว โอ้โห ไกวชิงช้าไปแบบนี้นะคะ อุ้ย สูงมากเลย กระโดดไป ฟึบ อ่า แบบนี้นะทุกคน แล้วไงอ่ะ ไปทางไหนอ่ะ อ๋อ ต้องมาทางนี้เหรอ อ๋อ แล้วจะไปยังไงอะทุกคน อ๋อ ต้องให้มันเลื่อนไป อ๋อ แบบนี้ แล้วก็ฟึบตรงนี้ โอ้ ง่ายๆนะคะ เป็นด่าน obby ที่ดูง่ายมาก easy obby เลยนะคะเนี่ย แล้วก็คืออะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่ากลับไปที่เดิม เหมือนกับว่าอันนี้คือกลับไปที่เดิมนะคะ เนี่ย ถ้าเป็นวงกลมแบบเนี้ย เป็นด่าน obby สั้นๆนะ โอ้โห บ้านหลังนี้มีด่าน obby ในบ้านนะคะ แล้วก็ทำได้สวยฟรุ้งฟริ้งมาก อ่ะ กลับไปดีกว่า ฟึบ อ่ะ นี่คือกลับมาที่เดิมนะคะ นี่เลย ถ้าเกิดเราหาตัวโน้ตได้ครบสี่ตัว มันก็จะเกิดปรากฏการณ์ความลับขึ้นมาในบ้านหลังนี้นะคะ โอเค และนี่ก็คือความลับในบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านดนตรีนั่นเอง พี่นิวขอเรียกว่าบ้านดนตรีแล้วกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอออกมานอกบ้านก่อน อ่ะ มาดูกันนะคะ ประมาณนี้ โอ้โห บ้านหลังนี้ จะว่าไปมันก็ดูสวยนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเราเราหาความลับเจอแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้สำรวจตามห้องต่างๆเลยนะคะ ซึ่งมันซึ่งมันต้องมีห้องอื่นใช่ไหม ห้องนงห้องนอนเนี่ยเรายังไม่เจอเลยนะคะ ห้องนี้ไง ห้องนี้เรายังไม่ได้ไปสำรวจปะ อุ๊ย เข้ามาก็เป็นห้อง โห ห้องเล่นดนตรีเลยเหรอ เฮ้ยทุกคน เดี๋ยวนะ อึ้งมาก อึ้งมากเดี๋ยวนะ อันนี้คือประตูทางเข้าใช่ปะ ประตูทางเข้ามันดูแบบไม่น่าสนใจอะ แต่พอเราเข้ามาปุ๊บนะคะ เหมือนเราทะลุมาอีกมิติหนึ่งเลยนะคะ เนี่ย มีห้องดนตรี ซึ่งเป็นห้องที่ใหญ่มากนะทุกคนนะ นี่สามารถมาร้องเพลงเย้ยวๆได้นะ สามารถเล่นได้ทุกอย่างเลยนะคะ โอ้โห จะบอกว่าในเมืองนี้คือเป็นเมืองแห่งแบบว่าเสียงเพลงแล้วก็ดนตรีจริงๆนะคะ เนี่ย เอ่อ คีย์บงคีย์บอร์ดอะไรอย่างงี้ก็เล่นได้นะคะ เต็ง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 นะคะ อะไรประมาณนี้ <laughs> สาบานวันนี้คือเสียงคีย์บอร์ด อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องนี้กัน หูย เฮ้ย เดี๋ยว อัศจรรย์อะเอาคอลเลกชันมาวางสักหน่อยนะตุ๊กตาแมวสีฟ้านะ ตอนนี้ยังหาคอลเลกชันได้น้อยอยู่เลยนะคะทุกคนยังสะสมได้น้อยเอ้ยนี่คือห้องน้ำเดี๋ยวมาดูห้องน้ำก่อนนะคะโอ้โห เดี๋ยวพอเราเข้ามาในห้องน้ำมันใหญ่มากเปลี่ยนสีอ่างได้ด้วยนะคะนี่เปลี่ยนสีไฟได้ด้วยนะคะแจ่มโบ๊เลยอ่างใหญ่มากทุกคนใหญ่จริงๆนะคะสามารถลงอ่างได้ประมาณ สี่ห้า คนน่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเอ่อโถส้วมนะคะนี่ค่ะประมาณนี้นั่งได้ <laughs> มันก็ต้องนั่งได้นะทุกคนนะนี่คือห้องน้ำในบ้านดนตรีนะคะสวยงามทีเดียว ออกไปดูด้านนอกกันโอ้โหว่าไปก็มีหลายห้องนะทุกคนนะอันนี้คือห้องอะไร อันนี้เป็นห้องนอนนะคะเป็นห้องนอนอันเล็กนะทุกคน มีอะไรหรือเปล่า ตู้ยงตู้เย็นนะคะไม่ใช่ตู้เย็น <laughs> เป็นตู้เก็บของเออแหม่หาว่านี่คือตู้เย็นนะคะบ้าบอแล้วก็เตียงนอนนะคะนี่น่ารักสุดๆนะคะลายผ้าปูนะน่ารักมากแล้วก็มีคอมพิวเตอร์ให้เล่นแบบสบายใจนะทุกคนอันนี้คือห้องนอนเล็กนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างบนกันมันมีชั้นบนขึ้นไปอีกนะโอ้โหบ้านหลังนี้สุดยอดเลยอะ่ะ เหมือนจะดูเล็กนะคะแต่ก็มีห้องเยอะมากเออโอ้โหห้องนี้คือแบบว่าจะบอกว่าไงดีอะเป็นห้องผู้หญิงเลยก็ว่าได้นะคะเป็นห้องที่ตกแต่งเหมาะกับผู้หญิงเลยนะคะดูเตียงสิคะเป็นเตียงกระต่ายนะทุกคนนะเงินเรานะคะนี่คือเงินเรานี่คือตู้เซฟนะแค่ตู้เซฟสีก็หวานแหววแล้วนะทุกคนแล้วก็มีเอ่อที่แต่งนงแต่งหน้านะคะแบบนี้แต่ไม่เป็นอะไรนะเราแต่งมาแล้วนะเราแต่งเป็นเอ่อเข้ากับเทศกาลวันฮาโลวีนนะคะ <laughs> เราแต่งมาแล้วนะคะจะบอกว่าในแบบนี้วันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมนะคะมันแบบว่ามีจัดปาร์ตี้เทศกาลวันฮาโลวีนอย่าลืมเข้ามาดูกันด้วยนะอย่าลืมเข้ามาเล่นเอออย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วยนะคะอ่ะในห้องนี้ก็หวานแหววทีเดียวนะคะทุกคนอันนี้เก็บได้ไหมภาพนี้เก็บไม่ได้นะคะภาพไหนเก็บได้ก็เก็บไปสะสมนะทุกคนรู้สึกว่าเราจะสำรวจบ้านหลังนี้ครบแล้วปะดูแล้วไม่น่ามีอะไรแล้วนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนยิ่งเวลากลางคืนนะห้องนี้ยิ่งสวยนะคะเพราะว่ามันมีไฟสาดมาตรงเปียโนสวยมากนะทุกคนเอาล่ะถ้าเกิดใครอยากเข้ามาอัปเดตนะคะก็เข้ามาได้เลยขอบอกเลยนะคะว่าบ้านหลังนี้สวยมากต้องลองมาสัมผัสเองจริงๆนะคะสวยจริงๆนะทุกคนนะอ่ะโอเคในครั้งหน้าถ้าเกิดแบบ Livetopia มีการอัปเดตบ้านหลังใหม่พี่นิวก็จะพยายามนะคะมาแบบว่าอัปเดตให้ครบทุกหลังเลยนะทุกคนนะแล้วก็อย่าลืมวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมนี้มีปาร์ตี้นะคะใน map นี้อย่าลืมมาร่วมกันด้วยล่ะรับรองว่าสนุกแล้วก็ map แตกแน่นอนนะคะเพราะว่าคนต้องเข้ามาเยอะแน่ๆวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ มากระโดดกันอีกดีกว่าทุกคนฟืบอ่ะรอให้มันขึ้นมาฟืบอ่ะแล้วเราก็ไปทางนี้โอ้โหง่ายๆ easy easy นะคะอ่ะแล้วเราก็ไกวชิงช้าให้มันสูงที่สุดนะคะเพื่อจะกระโดดไปฝั่งนู้นให้ได้นะทุกคนนะอ่ะไกวให้มันแบบว่าสูงที่สุดทำไมมันไม่สูงโอเคมาแล้วอุ้ยอุ้ย ได้อยู่ แล้วเราก็รอให้มันไปทางนู้นนะคะ เอ้ยสนุกดีนะ เบื่อเบื่อก็มากระโดดโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบล่วงเกือบล่วง <laughs> โอเค เนี่ยเบื่อเบื่อก็มากระโดดสนุกสนุกนะคะ ใน obby ก็ได้ เนี่ยบ้านหลังนี้มีด่าน obby ในบ้านนะคิดดู เราจะกระโดดกลับไปก็ได้นะหรือเปล่า หรือเปล่าฮึบโอ้โหถ้าตายก็มาเริ่มใหม่นะทุกคนนะ ไม่ต้องกลัว ถ้าตายก็เริ่มใหม่แค่นั้น